สวัสดีนะคะเพื่อนๆค่ะ ชมบรรยากาศยามค่ำนะคะ <laughs> ไม่เคยออกมายามค่ำเลยนะคะนี่นะคะเพื่อนๆค่ะ พระจันทร์นะคะวันนี้พระจันทร์ เห็นไหมคะต้องไปใกล้ๆใกล้ๆนะคะตอนนี้เมย์อยู่ถนนด้านนอกบ้านนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ยามค่ำคืนนะคะ บรรยากาศนะคะ เลาะชมบรรยากาศยามค่ำกันนะคะ ก็เปิดไฟกันพรึบพรับแล้วนะคะ เดี๋ยวไปชมพระจันทร์ขึ้นกันนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็วันนี้ ใกล้วันพระแล้วนะคะ พระจันทร์ก็เกือบจะเต็มดวงแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ บรรยากาศยามเย็นนะคะ เมย์ก็ไม่เคยเลาะ <laughs> ไม่เคยเลาะเย็นอย่างนี้เลยนะคะ ออกมานี่คลิปค่ะ ออกมาโหลดคลิปนะคะ ในบ้านเมย์มันเหมือนมันอับเนาะ มันอับอะ ลงคลิปช้านี่ลงทั้งนะ ลงทั้งเฟซทั้งช่องยูด้วยนะคะ ช่องแดงช่องฟ้าลงได้หมดเลยนะคะ ปกติอยู่ในบ้านนี่ไม่ได้นะคะเพื่อนๆค่ะ นานมากเลย นานเมย์ทำคลิปแค่5นาทีนะคะทำคลิปไม่เกิน7นาที เพราะว่ามันโหลดช้า แต่วันนี้แบบ <laughs> มีจักรยานวันแรกนะคะ ก็เลยลองปั่นเลาะชมบรรยากาศนะคะ ตั้งแต่ตอนช่วงเย็นเลยป่านนี้ที่บ้านเป็นห่วงแล้วมั้งคะเพื่อนๆค่ะ ก็ แวะลงคลิปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เลยปั่นกลับบ้านนะคะ เห็นบรรยากาศแบบ สวยนะคะเพื่อนๆค่ะยามค่ำนะคะ อ๋อเมย์ไม่เคยออกมาตอนค่ำๆเลยนะเพราะว่าแบบทางบ้านเดี๋ยวเป็นห่วงนะคะ วันนี้สงสัยห่วงแล้วนะคะโอ้เห็นพระจันทร์ขึ้นเลยนะคะ เดี๋ยวไปชมกันนะคะ ไปชมพระจันทร์ขึ้นกันกลางบ้านนะคะ ทางบ้านจะได้รู้ว่าเมย์กลับมาอย่างปลอดภัยแล้วนะคะ ก็บรรยากาศยามค่ำนะคะ วันนี้เลาะนะคะเลาะ น้องก็สอยสะเดากัน ลวกสะเดากันจนค่ำเลยนะคะ ไม่รู้เสร็จหรือยังนะคะ แบบสอยสะเดาได้เยอะมากเลยนะคะ เดี๋ยวไปชมพระจันทร์กันของจริงสวยนะคะ แต่ว่าดูจากนี้มันเหมือนว่ามันไม่ชัดนะคะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวเมย์ขอจอดรถแป๊บหนึ่งนะคะ ขอจอดรถสวยมากๆนะคะ ยามค่ำนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็เขาเรียกโพเพเนาะ โพเพตะวันตกดินเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ ทำคลิปไว้ส่งงานพี่ยูนะคะ พอค่ำๆแบบนี้เมย์ไม่เคยออกมาเลยนะคะ วันนี้แบบโหทานอะไรต่ออะไรกันเยอะนะคะ ก็เลยไม่หิวเลย พอดีญาติเขาให้ไข่หงมา ญาติเขาแบบทำไข่หงน้องสาวไปช่วยทำนะคะ เลยแบบให้มาถุงเบ้อเร่อเลยแล้วแบบ มัน ต้องรีบกินเนี่ยเพราะว่าเดี๋ยวน้ำตาลมันละลายนะคะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวเมย์มาปิดรั้วก่อนนะคะ ชมบรรยากาศยามค่ำนะคะ พระจันทร์บังไอ้นี่แล้วนะคะ เดี๋ยวไปกลาง ต้องไปตรงกลางร้านนะคะ กลางบ้านนะคะเพื่อนๆค่ะ ของจริงสวยมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆแต่ว่ามันถ้ามองในกล้องมันไม่ชัดนะคะ แต่มองแบบของจริงแล้วแบบว่ามันสวย สวยมากเลย เมย์ลองไปที่กลางแจ้งนะคะว่า จะเห็นชัดไหมคะ เสียงนกเป็นไงคะเสียงนก <laughs> เสียงนกเสียงกา เสียงนกเสียงกาแบบ ไอ้นี่มากๆเลย นี่นะคะ ไม่รู้จะเห็นชัดหรือเปล่านะคะ แสง เนี่ย พระจันทร์นะคะเพื่อนๆค่ะ เป็นพระจันทร์นะคะ ยามค่ำนะคะเพื่อนๆค่ะ สวยงาม <laughs> ไฟในบ้านเมย์นะคะ เปิดจ้าเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ สวยไหมคะ ก็บรรยากาศยามค่ำคืนนะคะ รอบบ้านนะคะ บรรยากาศรอบบ้านยามค่ำคืน แสงฟ้าแสงสีส้ม สวยนะคะเพื่อนๆค่ะ ดาวก็เริ่มขึ้นเลยนะคะ แต่มองด้วยตาด้วยกล้องไม่เห็นชัดนะคะเพื่อนๆแต่ถ้ามองตาเปล่าสวยมากๆเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ <laughs> ไม่เคยออกมาเดินแบบค่ำๆแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆค่ะ โอ้ย มองด้วยตาเปล่าสวยนะคะ พระจันทร์คืนนี้นะคะ แต่พอถ่ายแล้วทำไมแบบมันเป็นแสงแบบ สะท้อนจ้าเยอะมากๆเลยนะคะ ก็บรรยากาศยามค่ำคืนนะคะเพื่อนๆค่ะ ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆติดตามรับชมคลิปกำลังใจเมย์ด้วยนะคะเมย์กราบขอบพระคุณล่วงหน้านะคะ <laughs> บ๊ายบายค่ะ